อายิโนโมโตะ บี เอ็ม บี Gold Serum ยาดมตราโป๊ยเซียน เรียนรู้ประวัติผลงานอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านหนังสือ ศิลปะไทยร่วมสมัยเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะก็เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยอาจารย์เกี่ยวกับความพิเศษของหนังสือเล่มนี้รวมทั้ง เอส เอ็ม เอส ที่ทักทายมาแล้วก็หลายท่านก็อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เฉลิมชัย
สวัสดี สวัสดีเจ้าสวัสดีแหม่ม
ค่ะ
ไม่ต้องพูดนะ
อ่าเชิญเลย
เวลามันน้อยรายการเราแป๊บเดียวพูดจบเลย
มีหกนาที
โอ้นี่หกนาทีเหรอนี่แถมให้เหรอเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าสุดยอดจริงๆเลยโอ้วันนี้นะนะแหม่มรู้ไหมที่มาเนี่ยมาบอกท่านผู้ชมทางบ้าน
อ่าแถมให้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะต่อว่าเอาเพราะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือพิเศษของพี่
อ่า
ถือว่าสุดยอดเรามีหนังสือเจ็ดเล่มที่วัดเวลาคนไปก็ซื้อหนังสือแต่นั่นเป็นหนังสือแบบไทย
อ่า
ครับ
ๆแต่หนังสือเล่มนี้เป็นอินเตอร์เพราะว่าคนไปวัดร่องขุ่นเยอะ
อ่ามีทั้ง
อืม
ทีนี้
ไทยทั้งต่างประเทศอืม
อ่าเยอะมากฝรั่งเยอะทีนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำหนังสืออินเตอร์สักเล่มหนึ่ง
อืม
เล่มนี้ไม่ใช่พี่ทำนะเป็นอาจารย์ถาวรกูดวิทย์
ค่ะ อ๋ออาจารย์ถาวร
นะกับนิติกร ช่างภาพ
ช่างภาพ
สมาคมช่างภาพไทยครับ
สุดยอดไอ้นั่นเป็นคนถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ
ไอ้ถาวรเป็นคนออกแบบหนังสือ
อืม
ผลงานพี่
โอ้
ดังนั้นไปสู่โกอินเตอร์
อืม
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าหนังสือที่เป็นหนังสือสะสม ฝรั่งเนี่ยเขาเล่นหนังสือ
อ่า
คนไทยเราไม่ค่อยเล่นแต่ว่ามีหนังสือของพี่เล่มเดียวที่คนเล่น
อ๋อ
แหม่มจำได้ไหมสมัยก่อนพี่ให้แหม่มเล่มหนึ่งอ่ายี่สิบสามปีจิตรกรรมไทยป่านนี้แหม่มคงเอาไปยัดที่ไหนไม่รู้แล้ว
อ่า หาย
หนูรู้ไหมราคามันเท่าไหร่ตอนนี้
เท่าไหร่ฮะ
อ้าย
จะไปรื้อ
พูดแล้วหนูต้องไปค้น
<laughs>
<laughs> นี่รู้ไหมเล่มนั้นเนี่ยที่สมัยก่อนเนี่ยเรามาออกรายการแล้วทั่วประเทศสร้างวัดร่องขุ่นสมัยนั้นน่ะ
ค่ะ อ่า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 
เดี๋ยวนี้ราคาสามหมื่นห้า ท่านผู้ชมที่เอาไปทิ้งรีบไปหามา <laughs> นี่เล่มนี้โกอินเตอร์
ค่ะ
ครับ
เล่มนี้มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแห่ไปจองที่วัดร่องขุ่น โอ้โห
ก็
เป็นหลายพันคน
ก็มีภาพอาจารย์แจกบัตร
เออมีภาพ
นี่เห็นไหมมั่วมั่วมั่วแจกบัตรคิวอ่ะ
คิวอ่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วอาจารย์ก็ไปสุดที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนต่อไปเหวอเลย
ถูกต้องเหวอเลย
เออ
เหวอเลยคนต่อไปเลยได้เล่มนี้ไง
ค่ะ
สองพันห้า
อืม
เออ
เล่มนี้ก็เลยไปสู่ทั่วทั่วประเทศเล่มนี้วันนี้ไปแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
นะร้านในอินซีเอสศูนย์จุฬา บี ทู เอส พวกนี้มีหมดแล้วตอนนี้ต้องไปจองแล้วไม่งั้นไม่ทัน
ค่ะ อืม อืม
ไม่งั้นไม่ทันหนังสือ
อืม
ค่ะอาจารย์คะขอเปิดดู
เล่มนี้ไม่ทัน
อาจารย์โอ้โห
ด้านในหน่อยได้ไหมทุกคนบอกว่าอยากเห็น
แม่มันอินเตอร์มันอินเตอร์มาก
อินเตอร์ยังไง
โอ้โหอินเตอร์มากแค่รูปนี้ก็อินเตอร์แล้ว
มัน ตกลงมันมีอะไรบ้างในนี้ครับอาจารย์ครับ
รูปนี้ ในนี้เป็นงานตั้งแต่วัดร่องขุ่นนะเป็นงานสะสมตั้งแต่รูปวาด
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นหนังสือที่เป็นเนี่ยในหอศิลป์ของ
แล้วมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยเป็นโกอินเตอร์เลยนะดังนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ
อืม ค่ะ อ่า
เรื่องของวัดนะเรื่องของวัดเรื่องจิตรกรรมฝาผนังวัดร่องขุ่นนะวัดสวยๆฝีมือนิติกรไกรวิเชียร
ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมวัดสวยๆรูปวัดสวยๆแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
อันนี้สิครับ
อะไรครับ
ท่านไม่เคยเห็นว่าผมเนี่ยสุดยอดของการ
หาไม่
ทำเหรียญ
อ๋อ
เหรียญ
นี่เหรียญพระพิฆเนศที่ยิ่งใหญ่งดงาม
ค่ะ ค่ะ
พระราหูและพระนี่นะ นี่พระประธานยศทองคำนะพระพวกนี้อันนี้ไม่เคยเห็น
พระองค์
ค่ะ
นี่พระที่ผมสร้าง
เล็กๆ อย่างนี้เหรออาจารย์นะ
อา
เห็นนะพระเก้านิ้วที่สวยงามโอ้โห
อื
อืม
อันนี้อยู่ในหนังสือนะดังนั้นในนี้เป็นรวบรวมผลงานทั้งหมดไม่ใช่
ม
รูปวาดอย่างเดียวจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมเห็นไหมแล้วของ
ค่ะ อา
ของกุ๊กกิ๊กมีดยังมีเลยนาฬิกายังทำเลยฮะไม่เคยเห็นเฉลิมชัยทำนาฬิกาสวยๆไหม
ค่ะ
อาจารย์ทำนาฬิกาด้วยเหรอครับ
อุ๊ย ทำหอนาฬิกาด้วยที่เชียงราย
สุดยอด ทำหอนาฬิกาเชียงรายแต่นี่เป็นดีไซน์เป็นเป็นประติมากรรมนะ
เออ อ้อ
มีกำไรด้วยเห็นไหมกำไรเขาออกแบบกำไรไอ้ยะเห็นไหมเขาออกแบบมีดเห็นไหม
ค่ะ โอ้ สวยมาก
มีดโอ้สวยสิเห็นไหม
อุ๊ยอยากเห็นของจริง
ดังนั้นหนังสือเล่มพอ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 อย่าดูมากอย่าดูมาก
อยากเห็นของอยากเห็นของอ๋อ
อย่าดูมากดูข้างหลังนะนี่เป็นพระที่สร้างทั้งหมดสวยงามอลังการ
ค่ะค่ะ อืม
นะหนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าเป็นหนังสือ
ค่ะ
อืม
สะสม
อา
นะฝรั่งต่างชาตินี่โอ้โหเห็นแล้วไอ้ยะ
อืม
มันกลายเป็นการเผยแพร่งานศิลปะของชาติเรา
ค่ะ
อ๋อ
ไปสู่ยังซีกโลกอื่น
อาจารย์ทำมาแค่เพียงสองหมื่นห้าพันเล่ม
ดังนั้นหนังสือเป็นสิ่งดี อ่าสองหมื่นเล่ม
อืม
สองหมื่นเล่มเล่มนี้ไปแค่ห้าพันเล่มเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้ป่านนี้หมดแล้วมั้ง
อืม ครับ
โอ
อ๋อ แล้วอาจารย์จะไม่ทำเพิ่ม
้ ไม่ทำ
ป่านนี้
อีก สมมุติมีความต้องการ
อ่าน่าจะมีอีกเล่มหนึ่งคืออีกหมื่นเล่มถ้าสมมุติว่าอันนี้แบบพี่น้องประชาชนเรียกร้องแล้วด่าผมมากๆก็จำเป็นที่จะต้องทำจ้อเพื่อพี่น้องประชาชนอีกสักหน่อย
ค่ะ อา อา
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าไม่ด่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ทำ
เพราะว่า <laughs>
ได้ไหม
คือที่ถามคือแบบว่า โอ๊ย ทำไมทำมาน้อยจังอยากจะร่วมบุญเพราะว่ารายได้เนี่ย
เออทำมาน้อยจัง ไม่เดี๋ยวโดนด่าอยู่แล้วคือคือคิดว่าโดนด่าอยู่แล้วนะก็ก็เตรียมพร้อมที่จะทำแต่ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้า
เออ ค่ะ อ๋อ
สิ้นปีนี้อาจจะไม่ทันละ
อืม
ค่ะ คือรายได้เนี่ยไปที่วัดร่องขุ่นเหมือนเดิม
ดังนั้นมี ใช่ใช่ใช่ก็ปกตินั่นแหละก็มีเงินเท่าไหร่ก็สร้างวัดเดี๋ยวนี้แบบนู้นวัดแล้วคุณสร้างได้
ไม่ยังไม่ไม่รู้ครับ
จ้า เกือบพันล้านแล้ว
เกือบพันล้านแล้ว
เก้าร้อยกว่าล้านแล้วแล้วเงินพี่น้องประชาชนเยอะแยะที่ซื้อหนังสือซื้อ
โอ้ครับ
อา
ภาพพิมพ์ซื้อของที่วัดนั่นแหละเป็นเงินพี่น้องประชาชน
อืม
ค่ะ
นะเราไม่ขอเงินใครเราไม่รับบริจาคจากใครแต่ว่า
ฮะ
มาซื้อ งานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่ผมสร้างแล้วก็เอาไปสร้าง
อา
อืม
วัดอัน
ค่ะ
อืมครับครับ
นี้เป็นธรรมดา
แล้วก็เอามาทำบุญตรงนี้ไปนะคะ
แต่ตอนนี้มันรวยมากเลยไงเลยพิมพ์หนังสือน้อยไง
อ๋อ
เพื่อไม่อยากได้เงินพี่น้องเยอะเพราะมันวัดรวย
อืม รวยแล้วก็ดังด้วยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นี่ โอ้โฮ คนคงจะหลั่งไหลไป
คนตึมคนตึมวัดเดี๋ยวนี้ไม่เดือดร้อนแล้วโอ้โห
ไปแน่เลยอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่มีเดือดร้อนอยู่แล้วโอ้สบาย
มี mascot ของตัวเองอยู่ข้างหน้า
ตก
ยืนท่า ทุกคนไปถ่ายรูปผมท่านี้
<laughs>
ตกลงอาจารย์ยังตั้งเป้าว่าวัดร่องขุ่นจะเสร็จ
ไม่มันมันสร้างไปตลอดชีวิต
อีกสัก เหมือนเดิมไหมสร้างไป
เออ
จนตายเลย
เรื่อยๆยัง
เออ
ตายตรงนั้นแล้วเผาตรงนั้นเลย
เหมือนเดิม
อืม
ดังนั้นเราเตรียมโอ้ยต้องไปดูเมนพี่
อืม
ค่ะ
อยากจะไม่ดูจ้อไม่ดู
อาเดี๋ยวปีใหม่นี้ไปดู
ยังยัง
เมนให้อลังการงานสร้างสร้างเมนแบบ โอ้โห คนไปดูแล้วกูอยากตายจังเลย คือเห็นแล้วกูอยากตายจังเลยทำไมมันสวยขนาดนี้
เมนสวย
มันอลังการนี่
อืม
ในนี่มีในนี่มีในนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
มีอ่ะเดี๋ยวตลกอ่ะ
อย่าโชว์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 
อ่ะไม่ไปดูโอ้ยไปดูที่วัดต้องไปดูเมนไปเมื่อก่อนนี่เขาไปดูวัดเราขุนเขาต้องไปดูห้องน้ำ
ผมไปยังมีไม่เห็นเมนอาจารย์เลยอะตอนไปอ่ะ
ห้องน้ำทอง อ่าเขาซ่อนอยู่เดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วจ้อไปอีกที
เหรอฮะ อ๋อเหรอ
อ่ะอ่ะ
พ่อจะบอกโอ้โห
อยากตาย
พี่เหลิมพี่เหลิมผมอยากตายจังเลย
อยากตายด้วย <laughs> อยากตายก่อน
อ่ะ
คือ
เออ
เวลาหมดแล้วทีนี้
อะไร อะไรยังไม่ทันอะไรจะหมดแล้ว
หมดแล้วอยากให้เตือนหน่อยตอนนี้เป็นช่วงที่
หกแล้วอาจารย์
โอ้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 อันนี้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 เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่จ้ะ
ออกเพิ่งออกพรรษานะคนก็ทำบุญทำทานกันเยอะเลยเออเออ ค่ะค่ะ
เนี่ยพี่น้องประชาชนทุกวันนี้นะ มันอ้างบุญอ้างทานเยอะแยะแล้วมันหลอกลวงพวกเรา
ครับ
อืมอืม
นะมันอ้างทุกอย่างหลอกให้เราทำบุญ
ค่ะ
อืม
พี่น้องต้องคิดนะครับทำบุญต้องให้ถึงบุญจริงๆนั่นก็คือตรวจสอบ
อืม
อย่าไปเชื่อมัน
ค่ะ
นะผมยังโดนเลยวันนี้โดนโทรศัพท์มาอ้างเป็นท่านผู้หญิง
เออ
บุญเรือนเลยนะอ้างท่านผู้หญิงบุญเรือนไอ้เราก็อยากร้องนะไอ้หานี่ โกหก
ค่ะ
มารับเลยจากพันตำรวจหญิงอะไรไม่รู้มา แล้วท่านผู้หญิงบุญเรือนพูดโถรู้อยู่แล้วท่านผู้หญิงบุญเรือนท่านเสียงท่านอย่างไง
อืม
ค่ะ
แล้วท่านจะมาโทรหาเฉลิมชัยทำไมกับเรื่องขอข้าว
อ่า
อืม
ร้อยกระสอบไปส่งทางภาคใต้อย่างเงี้ยมันจะมีหลอกแบบนี้เยอะนะดังนั้นต้องระวัง
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่น้องต้องระวัง
งั้น อืมทำบุญ
อืม
นะครับน้ำบุญต้องตรวจสอบนะครับบางทีมันก็หลอกเรา
ต้องได้บุญต้องตรวจสอบนะคะ ค่ะใช่
อืม
นะพี่น้องต้องระวังนะหมด
อ่า
อืม
แล้วเวลา
หมดแล้วค่ะวันนี้ขอบพระ
หมดแล้ว
เนี่ยมาทีไรก็แหมปั๊บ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 จะไม่ทันไรแล้วโอ้โห
ก็ ก็เกินนี่เกินด้วยเกินนาทีหนึ่งเนี่ย
นี่นี่ตอนนี้เนี่ยจองหมดแล้ว
ยกหนังสือสามทีจบแล้วไปอะ
ขอบพระคุณนะคะอนุโมทนาด้วยนะ
โอ้โหสวัสดีสวัสดีขอบคุณขอบคุณโอ้โหสาธุเลย
อ่า ฮะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ฮะ เวลาหมดจริงเวลาหมดจริง
หมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
โอ้โหพี่น้องโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
แม่
เดี๋ยวส่งกลับไปเชียงราย
นะ
ค่ะ
พักนะ
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวพาอาจารย์ดูเก็บตกซะหน่อย
พักค่ะ
โอ้ยเก็บตกนะมัน
อืม
นะฮะเก็บตกกับตะลุยกองถ่ายนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มันมันอันนี้ชอบอันนี้ชอบ อันนี้ชอบเลย